แมน
อ่ะ
นี่เราอยู่กับเกมอะไรวะ
อ่ะอยู่กับเกม PUBG ถามได้เหรอ
แล้วนี่ไอดีใครวะกูได้มาอันนี้กูได้มาได้ไงไม่รู้อะกูแบบเหมือนกูพิมพ์บัญชีมั่วๆแล้วกูเข้าได้เนี่ยแล้วกูได้เล่นเลย
ไอ้เคียมึง ไปให้ใครมาเนี่ย
ไม่รู้อะกูแฮกมั่วๆได้เล่นเลย
พัตเตอร์ว่าชื่อมึงเป็นชื่อว่าพัตเตอร์นะเว้ย
ไม่รู้ว่ากูไปแฮกไอดีใครไม่รู้อะกูเกิด 50แต่มันเขียน51อะ
ใครเนี่ย อะไรกันอะไรกันอะไรกัน
กูเกิด 50แต่มันเกิด51
อะไรกัน
ไม่รู้อะ
ทำไมรู้สึกว่ามึงรู้ทุกอย่างเลยว่าแบบว่าเกิดท่านสูงท่านหนึ่งเลย ไอดีไม่ใหญ่วะ
อะไอดีกูอะ
ไอดีไม่ใหญ่วะเออไอดีมึงไง
อ๋อเหรออ๋ออ๋อกูเออเองแบบความทรงจำมันล้มละลาย
อะไรวะเนี่ยโอ้ไปไปอย่าพูดมากว่าเล่นเกมเลยคนดูไม่รู้ว่ากูคุยกันเออพัตเตอร์
ไม่ละเรา อะ
มึงจะพากูโดนไหนวะ
เอ้ยกูรู้เป็นคนพูดคำนี้ไม่ใช่วะ
อ๋อแล้วไปแบกไอเดียก็มาเหรอ
เราควรลงนี่นะเรา
ไม่รู้มึงโดดเลยโดดเลยโดดเลยเพื่อนโดดเลยเพื่อน
ปลอดภัย ปลอดภัยมันไม่มีหมีไม่มีเสือ
มึงมีแต่คนไงเพื่อน
ใช่มีคนไงก็เป็นพวกเดียวกันเราเป็นเพื่อนเราเป็นมนุษย์เว้ยเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเราไม่ฆ่ากัน
ไอ้ สัตว์
<laughs> เราไม่ฆ่ากัน
สามชั้นนี่เหรอ
เนี่ยไม่
มันมีคนลงเลยเว้ย
เชื่องั้นโกดัง
อ้าวโกดังอ้าวกูเลี้ยวละ
ไม่เชื่อมึงลองกด ESC ดูเดี๋ยวกู
วิ่งเข้าสู่โกดัง
เสียงใครมันวิ่งข้างหูกูอะใหญ่กูรู้นะ
หมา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 เพื่อนหมาหมาหมาวิ่งข้างหูมึง
เอ้ยมีคนอยู่ข้างหูอ่ะใครอ่ะเราต้องยิงเขาไหมวะ
ใช่ใช่ใช่ได้ยินอยู่
เนี่ยมัน มีปืนให้เราเก็บแต่เราเป็นมนุษย์ด้วยเราไม่ควรฆ่ากันนะ
ถ้าเติมคุณมากูป่าไปฟังเสียงคนอยู่
ขอปืนขอปืนขอกระสุน
เอาไปเลยเอาไปเลย
ขอกระ
เอาเตอร์โฟกูเบลิวกูเบลิวกูเบลิวกู
สุน เบอร์ริว ไอ้สลับเอาอันนี้เอากระสุนเขียวไปเอาเบอร์ริวมา
ก็เบลิวอยู่ที่มึงอะ
ขอเบอร์ริวอยากเอาเบอร์ริวไอ้กระสุนเบอร์ริวมา ดีดี <laughs> ผมแบบทำไมรู้ถึงชื่อปืนก็ผมอ่านภาษาอังกฤษออกนะทุกคนก็
พัตเตอร์ yes no okay แปลว่าอะไร
yes no โอเคใช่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 กับ no walk แปลว่าเดินมา
เดิน เดินเดิน
เดินอะไรเดินไปตาย
เออนั่นแหละ
walk to death walk to death ฮ่าโง่อันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะทุกคนผมฆ่า ได้
<laughs>
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ปลอดภัยเฮ้ยมีคนมาอยู่ด้านล่างเฮ้ยกูยิงได้นะเว้ยด้านบนอะ <laughs> โง่ชิบหาย
เยี่ย
ตายซะมึง
นี่ใครเนี่ย
ตายซะมึงตายซะมึง
เฮ้ยพัตเตอร์
หื
รู้จักกูเปล่า
ไม่มึงคือใครวะ เฮ้ยเสียงคนอยู่ด้านล่างเสียงคนด้านล่าง
ฮะ ไม่จากเสียงคนรู้จักเสียงตีน พัตเตอร์ข้างล่างมีกระเป๋าสามอ่ะเนี่ยข้างล่างเนี่ยมีกระเป๋าสามอยู่เนี่ย
กูไม่อยากเสี่ยงลงไปตาย
นี่มีกระเป๋าสามอยู่พัตเตอร์
ฮะ
มึงบอกว่ามึงไม่เคยเล่นใช่ไหม
<laughs> ใช่
แล้วตอนที่มึงยิงคนเมื่อกี้มึงคือมึงเล่นแบบเป็นแผนเลยเว้ยกูยิงจากคนได้ยิงคนได้
เฮ้ยกูยิงได้นะเว้ยด้านบนอะ <laughs> ไม่อันนั้นมันฟุกไง
เออกูมีรถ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 
นะ ขอขับดิอยากลองขับแบบขับไม่เป็นขอขับดิ <laughs> ไม่ขับก็ได้สัตว์ <laughs> อย่าเพื่อนมันเสี่ยงเกินไปเพื่อน
<laughs>
กูกลัว
ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ
กูกลัวกูกลัวมากถ้าเราความเราหัวแตกทั้งคู่แล้วมันมีหมวกกันน็อกไปก็เท่านั้นเราไม่คอสูงขนาดนี้นะคอเบี้ยวแน่มึง เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนะเพื่อน ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
เอ้ยเราอยู่อย่างนี้ได้ยาวๆเลยนะ
พัตเตอร์มึงเอาไม้ออกไกลนี่เสียงโคตรดังเลย
เบาอย่างนี้ปะวะเอ้ยไม่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วไม่ใหญ่แล้ว
เพื่อนอย่าเพิ่งรีบออกไปตายไว้เพื่อนเราควรอยู่ให้รอดจากอันตรายนะเพื่อน
ขอสอดส่องหน่อยขอสอดส่องหน่อย
เฮ้ยคน เงียบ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 ก่อนเงียบก่อน
เตอร์เตอร์ซ้ายซ้ายซ้ายหลัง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 มาหลังมาหลังมา มีอีก
เจ็บเจ็บ โอ้มันเจ็บแล้วอ่ะมันไม่ยอมตายอ่ะ
หาลนหาลนหาลน
อารอน
ฮัลโหล Where you from?
เออ
หาลน
Thailand Thailand Thailand
From Thailand from Thailand ทั้งตีเลย Thailand ทั้งตีเลย Thailand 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 หมดเลย
หาลนหาลน
Hello, where you from, bro?
เนี่ยครับ
I'm from
ไอฟอร์มฮัลโหล
Africa.
ชื่อจอวะ
มึงหยุดกวนตีนดิ ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องพูดเลย
อุชากาบอ
พูดไทยก็ได้
อีชอวะคาวะ
เขาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ
แล้วบายกูตายแล้วเว้ยกูตายกูตาย
เฮ้ยเลือดไม่มีว่ะตกมาก็จะตายแล้วน่ะ
ตาย
ลาก่อนลาก่อนประชาชนลาก่อนประชาชี
แต่เพื่อน
Let's go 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 let's go
ตายก็ไม่เป็นไร
let's go thank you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 
โอเคโอเค
Okay thank you thank you thank you help me thank you help me thank you help me
เดี๋ยวช่วยมึงเอง
Oh thank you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 
ได้หนึ่งคิว แล้ว
Oh thank you thank you โอ้โอ้กูหลอดกูหลอด โอ้ from thank you thank you
เอ้ยมึงหยุดพูดดิพูดไทยได้แล้วเอาดี
เจ็บมากเจ็บมากเข้าหัวแล้ว ยัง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  เอาเร็ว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 สวย สวย
โอ้ thank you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  yeah yeah thank you โอ้
ได้
yeah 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 โอ้ see you thank you โอ้ yeah yeah โอ้ fucking shit โอ้ fucking shit โอ้ no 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 ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ข้างในไหมฮัลโหล
มาเลย
FBI open up. Oh yeah thank you thank you เฮ้ยแกน่ะแกรู้เปล่าฉันเป็นใครนะ
ไม่รู้อะ
I am รายุท
แบทแมน
โอ้ผมไม่หานะไปละไม่หานะไปละไปละอ้าวโอ้ยนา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 ย
เดี๋ยวเพื่อน
นายรู้เปล่าว่าคนนั้นน่ะมันชื่อว่าอะไรนะ
ไม่รู้อะ
มันชื่อว่า ปวิช
แย่
เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วกูเลี้ยวแล้วกูเลี้ยวกูเลี้ยวแล้วกูเลี้ยวแล้วไปละไปไป
ตีสอง ขอแค่หมวกกันน็อกอันเดียวกูไปละ ระเบิดโน้
โอ้โอ้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว พัตเตอร์บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
หนีดิรอ ได้หนึ่งคิวพอใจแล้วเว้ยยิงน็อกหนึ่งก็พอใจแล้วน็อกยิงหัวน็อกเอาหนึ่งไปแล้วไปอยู่แล้วจ้า
สู้ไปถึงที่สุดไปเตอร์สู้ไปถึงที่สุดไปเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็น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 
เอาเลย เอาเลย เฮ้ย มันอยู่เนี่ย
เฮ้ยระวังด้านหลังมีด้านหลังมี
ในขนาดนั้นเอง ในขนาดนั้นเอง
เฮ้ยเอ้ย
โอ้เย่เย่ thank you thank you ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ กูว่าคืนนี้เราไปฝึกกันก่อนดีกว่า พี่กรณ์ครับพี่กรณ์ครับ
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับพี่พี่ช่วยปิดคลิปให้ผมหน่อยครับตอนนี้คลิปแม่ง50 นาทีแล้วครับ
เออมึงยาวมากเลยยาว
อย่าลืมติดตามในโพโก้
<laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ